สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถเข็นฉีดยานะครับ รุ่น UQ425 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดมิตินะครับ ความหน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 62 เซนติเมตรนะครับ จะมีความลึกอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ และมีความสูงนะครับอยู่ที่ 98 เซนติเมตรนะครับ ตัวโครงสร้างของตู้นะครับ ก็จะประกอบด้วยอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยตัวของพลาสติก ABS ฉีดขึ้นรูปนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ส่วนของล้อนะครับก็จะมีเป็นขนาด 5 นิ้วนะครับ ก็จะมีตัวล็อกทีละล้อนะครับจำนวน 4 ล้อเลยนะครับ สามารถล็อกทีละล้อได้ 4 ล้อนะฮะ ตัวด้านหน้าก็จะแบ่งเป็น 2 ลิ้นชักนะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มี 2 ขนาดความสูงก็คือ ลิ้นชักแรกก็จะอยู่ที่ความสูง 6 เซนติเมตรนะครับ โดยจะแบ่งช่องภายในเนี่ยอยู่ที่ 25 ช่องนะครับ ส่วนลิ้นชักอีกอันหนึ่งก็คือจะมีขนาดความสูง 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะแบ่งช่องด้านในนะครับ เป็นขนาด 25 ช่องเช่นกันนะครับ ทั้ง 2 ชั้นนี้เราสามารถปรับขยายขนาดจะให้ช่องใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงก็ได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นชั้นวางอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มให้อีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน top ด้านบนก็วางอุปกรณ์ได้ ด้านข้างนะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์ขวดใส่เข็มที่ใช้แล้วนะครับ มีชั้นวางสำหรับใส่ขวดน้ำยาต่างๆนะครับ มีถังขยะให้ 2 ชุดนะครับ สามารถถอดได้ทุกชิ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นลิ้นชักสำหรับรองเขียนนะครับ สามารถสไลด์เก็บได้นะครับ มีชั้นแขวนนะครับ เสาแขวนอุปกรณ์ต่างๆ มีจำนวน 5 ขอนะครับ ก็สามารถปรับสูงต่ำได้ นะครับ และด้านบนนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมี 5 ช่องนะครับ เป็นช่องชนิดใสนะครับ มีความสูง 10 เซนติเมตรนะครับ สามารถเปิดลิ้นชักมาแล้วก็เก็บใส่อุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็จะมีชั้นวางต่างๆ ให้เพิ่มอีกชั้นหนึ่งด้านนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นรถเข็นฉีดยานะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์สำหรับฉีดยารุ่น UQ425 ครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ